ไปห้องน้ำกัน
เฮ้ย ไปบอกอาจารย์ดีกว่า เร็ว
นี่แกจะให้ฉันเอาชื่อเสียงวงตระกูลไปไว้ที่ไหนฮะนางลูกไม่รักดี
พอได้แล้วนะ เรามาช่วยกันคิดดีกว่าจะบอกญาติยังไงดีอะเฮ้หรือว่า จะบอกว่าเป็นลูกคนที่สอง
ถ้าไม่รู้จะอธิบายยังไง ก็บอกว่าเก็บมาจากถังขยะก็ได้ค่ะ
นี่แอร์รู้เปล่าว่าแม่เราอ่ะเก็บเรามาจากถังขยะ
แอร์เป็นไรอะร้องไห้ทำไม
แม่คะ พวกน้าบอกว่าหนูถูกเก็บออกมาจากถังขยะ แม่ช่วยบอกพวกเขาได้ไหมคะ ว่าหนูไม่ได้ถูกเก็บออกมาจากถังขยะ
แอร์น่ะถูกเก็บมาจากถังขยะจริงๆและแม่จะขอเตือนเลยนะถ้าแอร์ไม่เชื่อฟังและไม่เป็นเด็กดีนะแม่จะจับโยนถังขยะเหมือนเดิมเลย
แม่คะ นี่มันอะไร
นี่มายุ่งกับของของแม่ทำไมเนี่ยฮะนี่มันหมากฝรั่งเด็กกินไม่ได้ เออคุณหมอคะ พอดีว่าช่วง2-3 เดือนมาเนี้ยลูกสาวฉันประจำเดือนมาไม่ค่อยปกติอะค่ะ
อืม หมอว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องเขายังอยู่ในช่วงวัยรุ่นนะคะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกค่ะเดี๋ยวหมอจะจ่ายยาปรับฮอร์โมนให้แล้วกันนะคะ นี่นะคะคุณแม่
นี่มันยาคุมกำเนิดนี่คะ ลูกฉันยังเด็กอยู่เลยอะจะกินยาคุมกำเนิดได้ไงถ้าคนอื่นรู้เนี่ยอายเขาแย่เลยนะคะ
คืออย่างนี้นะคะคุณแม่คือยาคุมเนี่ยเขาใช้เพื่อปรับสมดุลฮอร์โมนให้กลับมาเป็นปกติใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวประจำเดือนน้องเนี่ยก็จะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมเองค่ะ
คุณหมอคะนี่มันยาคุมกำเนิดลูกฉันยังเด็กอยู่ค่ะ
หนูไม่รักษาแล้วค่ะ
แอร์แอร์ แอร์เดี๋ยวสิ
แอร์
เรียกเราเหรอ มีอะไรเปล่า
เราชอบเธอนะ เป็นแฟนกับเรานะ
ทำไมเธอถึงเลือกพาเรามาห้องเธออะ
ก็ที่นี่มันมีความเป็นส่วนตัวดีนะ เหมาะสำหรับการออกเดท
แสดงว่า เคยพาผู้หญิงมาหลายคนแล้วใช่ปะ
ไม่เลยไม่ใช่อย่างนั้นนะแอร์ แอร์เป็นคนแรกที่เขาพามาที่นี่นะ และนี่ก็เป็นครั้งแรกของเขาด้วย ที่เขามีแฟน แล้ว แอร์ล่ะ
เราก็ไม่เคยมีแฟนเหมือนกัน อุ๊ย เรา ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ เราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกของเธอนี่ เธอโกหกฉันเหรอ
เราไม่ได้โกหกนะเทน
ไม่ได้โกหกเหรอ ครั้งแรกของผู้หญิงมันต้องมีเลือด แล้วไหนเลือดของเธออะ ใส่หัวไปเลยนะคนขี้โกหก
อ่ะวันนี้อาจารย์จะสุ่มนิสิตขึ้นมาหนึ่งคนอธิบายเรื่องหลักการตลาด พรสวรรค์เธอ
ค่ะ หลักการตลาดมีทั้งหมด
อุ้ย อุ้ย ฉันท้องแน่เลยว่ะว่าปะ
แม่คะ หนูเกิดมายังไงเหรอคะ
โอ้ยนี่โตป่านนี้ยังจะถามอยู่เหรอนี่ฉันเก็บแกมาจากถังขยะ
นี่คุณสอนลูกยังไงถึงได้เป็นแบบนี้
อ้าวแล้วจะมาโทษฉันคนเดียวได้ไงอ่ะลูกก็ลูกของเขาทั้งสองคนนะฮะไม่ใช่ของฉันคนเดียวซะหน่อย
เอ้าก็มันเป็นลูกผู้หญิงตัวคนเดียวอ่ะแล้วฉันเองก็พูดอะไรมากไม่ได้ แล้วคุณทำไมไม่บอกมันให้ระวังตัวให้มากกว่านี้ล่ะฮะ
แม่ครับ ผมเกิดมาได้ยังไงครับ
พ่อเขาใช้ท่อยาวๆส่งหนูเข้าไป และหลังจากนั้นเนี่ย หนูก็ค่อยๆเติบโตช้าๆ ในท้องของแม่ไงลูก <laughs> ไปกินเค้กกันดีกว่า ตาไหนดิ